สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เพิ่งกลับมาจากซานฟรานไปไชน่าทาวน์มา ไปต่อคิวนี่ขนมร้านนี้นะ กว่าจะได้กินไปสี่ห้ารอบไม่เคยได้กินเลยหมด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 เข้าคิวหมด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 รอบนี้ได้กิน เขาบอกอ่ะ KEVIN เปิดเอามาดู แล้วก็รีวิวให้แม่ดูซิว่ามันอร่อยขนาดไหนถ้ามันไป เท่าไหร่ก็หมด
I I can't get it.
ไปเท่าไหร่ก็หมด
นี่เหรอ
เออ ไปเท่าไหร่ก็หมดเอาเปิดดูดิ
Why is it so fancy?
ค่อยๆเปิดนะอย่ามันจะเละนะ นี่ ขายอยู่ใน Nordstrom ในซานฟรานซิสโก นี่ชีสทา ว้าว ลูกกระเด้หกอันยี่ยี่สิบรวมแล้วทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบสองเหรียญตีไป เนี่ยหกอันเนี่ยยี่สิบสองเหรียญ
Why is it so fancy?
ดูแฟนซีมากเคเว่นจะเป็นคนชิมให้แม่ว่าจะอร่อยขนาดไหน อืม
Okay, I'm coming in here เลย
ชิมแล้วก็บอกแม่ว่าอร่อยขนาดไหน
มันหมดเลย Have a good day.
Have a good day แม่อุตส่าห์ไปต่อคิวกับเขามา มันเป็นไง
Nice cheesy.
ชีสแล้วเป็นรสไงรสชาติเป็นไง มันอร่อยสมกับคนที่เขา
มันอร่อยมัน sweet
คนที่เขาไปรอคอยมาไหม
น้องชอบ sweet ตรงนี้มัน creamy มากเลยอ่ะ
นะ
มัน like น้ำเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ตรงนี้มัน crunchy
อืม
crunchy
อืม
Does taste like cheese and tastes like a lot of cheese. <laughs>
เออคนที่ไรรอในชีสก็มันขายดีมากไง ไปทีไรก็หมดไม่เคยได้กินเลยรอบนี้ได้กินได้มาเอามาหกอันเลย กล่องหนึ่งอืม
Cheese tart.
เออ นี่ ขายอยู่ใน Nordstrom ในซานฟรานตรงไอ้ตรงทางขึ้นนี่นี่ทางรถไฟพอดีไอ้รถไฟฟ้าพอดีเลย
มันครีมอ่ะอันนี้อันนี้มันครีมอ่ะ
ชีสไงมันเป็นชีสอ่ะ
Cheese cream
เออ
or cream cheese whatever.
เออหิมชีสเหมือนที่ครับเหมือนกับชีสเค้กว่ะ
Mm-hmm.
คล้ายๆกับชีสเค้กไหมแต่อร่อยไหมแล้วแพทก็ได้นี่คุกกี้มาไปซานฟรานก็ได้นี่เค เว่นบอกอร่อยแกะดิเคเว่นจะกินอีกมันเละหมดแล้วเพราะว่าแม่นั่งทับมันมา
That's good. Hmm.
นี่ อร่อย เป็นคุกกี้ร้านคุกกี้ที่ดังที่สุดในทำสดๆเลย แม่ถ่ายวิดีโอตอนเขาทำมาด้วยเดี๋ยวค่อยลง แต่นั้นอร่อยใช่ไหมอืม good
That's a lot of cheese.
อร่อยชีสซื้อมาหกอันเดี๋ยวให้พ่อเจี๊ยบชิมด้วย
What even kind of tastes like a cracker, a bread cracker kind of.
เออ
Bottom.
อืมเอาแกะอันนี้ดู ชิมอันนี้ให้โชว์ด้วย เมื่อกี้กินไปแล้วแต่อร่อยแต่อันนี้ชิมอันนี้ตัด
ปิดอย่างนี้นะ
ปิดวางไว้เนี่ยวางเนี่ยได้ขนมมาฝากแล้วก็ได้ติ่มซำมานี่ฝากลูกกับสามีนี่แบ่งกันกินสองคนพ่อลูกนี่นี่ติ่มซำไปเข้าแถวมาเป็นชั่วโมงกว่าจะได้
Open open ไหนอะตรงนี้อะ
ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ตัดนี่ตัดนี้ก็ได้
I'm backwards, but okay.
แบ็คเลยอ่ะฝั่งนี้เอา เละหมดเลย มันจริงมันมาสวยกว่านี้นะ แพทนั่งรถไฟฟ้ามาไง แล้วไปทับมัน เละ <laughs> มันเลยเป็นอย่างนี้
It's a good one.
จริง ฮะ ต้องเอาหากล่องใส่ ใส่กล่อง ใส่กล่อง
Okay.
Tupperware
Used to be this big. <laughs> I don't eat.
มัน มีอันแบนๆสวยๆนี่มานี่แม่ใส่กล่องให้ นี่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 ใส่นี่เทใส่นี่
Mm-hmm.
เทใส่นี่ KEVIN เอาถุงน่ะเทใส่นี่ มันจะมีฝาปิด จะมีฝาปิด เห็นไหม
Ooh,
ที่จริงมันเป็นแผ่นสวยมาอย่างนี้
this one back. Yep.
แม่ไปนั่งทับมันนั่นแหละ โอ้แม่นั่งรถไฟมานี่ คนมันก็เยอะ มันก็เบียดกันไง มันก็เลยมาด้วย มันก็เละเทะป่านนี้แหละ มันก็เละเทะด้วยราชประการราชนี้
Might take Bart off.
นี่ไง ร้านนี้ร้านนี้เนี่ย เนี่ยร้านในซานฟรานนี่ นี่โกลเด้นเกตนี่ อ่าอ่านสิ อืม
Uh, Golden Gate fortune cookies.
เออ
C O.
เออ นี่ ไปเข้าแถวรอคิวมาคนก็เยอะ อร่อยไหมล่ะ
Yeah.
นี่ของฝากจากซานฟรานเลยเนี่ย มีสามอย่าง มีติ่มซำไหนเปิดติ่มซำโชว์ดิ นี่แม่ไปเข้าแถวชั่วโมงนึงนะ เป็นชั่วโมงนะกว่าจะได้เนี่ย ร้านเขาขายดีมาก เข้าแถวยาวเหยียดเลย เดี๋ยวรอพ่อเจี๊ยบมาค่อยกินพร้อมกัน นี่ติ่มซำ
My law that long, my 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 cow little.
อ้าวอ่ะหนูจะกินก่อนก็ได้ กินก่อนก็แบ่งกันคนละครึ่งเลย
No, no, no. กิน พี่ชอบกินก่อน
แบ่งหารสองฮะ
ชอบกินก่อนเลยหนูกิน
โอเค งั้นก็ได้ งั้นจะแบ่งกัน แบ่งให้มันเท่าๆกัน จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันพ่อลูก <laughs> อย่าแย่งกันกิน ของอร่อย แต่คุกกี้นี่อร่อยใช่ไหมลูก อืม
It's sweet.
โอ้ แม่ไปเดินคนเยอะแล้วก็สนุกมาก เพื่อนไปเยอะแยะและสนุก
หนูไม่ อยากไป
a lot of fun เลยฮะ
ไม่อยากไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่ได้ไปดูเปิดหูเปิดตาบ้างเล่นแต่เกมดูสินะ
Too many. Too many people.
ไม่ได้ไปดูชาวบงชาวบ้านเขาบ้างละลูกเอ้ยเขาไปถึงไหนกันแล้วนะ
Too many people.
เอ๊ะ
I'll go somewhere with no one. Sure.
อืมไปโกไหนแล้วลูก
The only popular place I go is maybe New York City.
อืมนิวยอร์กซิตี้แม่ก็อยากไปแต่แม่ยังไม่มีเงินลูกเอ้ยช่วยแม่ ทำมาหาเงินสิแม่มีเงินจะได้ไปเที่ยว
Oh, you don't?
แม่ไม่มีตังค์จะไปถึงนิวยอร์กได้ยังไงล่ะ มันต้องมีเงินนะ จะไปไหนนะรู้ไหมอืม
Okay, this is really good.
อืม
I have water.
อร่อยเขาชอบกินนี่กรอบอร่อย อืมถุงละห้าเหรียญเนี่ย ถุงละห้าเหรียญ
That's a lot though.
five dollar อืม five dollar
That's a lot.
อืม น่าจะซื้อมาสองอันเนาะเสียดายซื้อมาอันเดียว ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอีก ไปรอบหน้าอีกก็ได้ไม่เป็นไร
I don't want to go, okay?
อืมงั้น เล่นแต่เกม
Wait, anyone only for Chinese New Year only or like Hmm?
อะไร
Chinese New Year only or like?
เขาก็ขายประจำนั่นแหละ แต่วันนี้เขามีงานชัย Chinese New Year กันไง
Mm.
แต่จริงเขาก็ขายประจำเขาอยู่แล้วแหละคอแห้งมากเลยเขาเปิด เบียร์กินสักขวดนึง
Wait, Chinese New Year Chinese New Year วันนี้เหรอ
No วันที่ four I four four and five โอ้ขอเปิด
I read it envelope later.
เบียร์กินสักขวดหนึ่งคอแห้งมากเลยหนุนตู้เก็บเบียร์เก็บเลยสารพัดเบียร์ยังจะขายตู้ครับบ้านขายเบียร์เลยสามีชอบกินเบียร์เบียร์เยอะมาก อืมอืมกินสักขวดหนึ่งแล้วกินอะไรคุกกี้เหรอเออ
อ้อนไปด้านนอก
ไปละโอเค นี่แหละของฝากจากซานฟรานซื้อมาฝากลูกกับสามีที่รออยู่ที่บ้านสามอย่าง ติ่มซำคุกกี้ ขนมงานฝากคุณลูกคุณสามีเนี่ย เป็นแม่เนี่ย ไปไหนก็ต้องคิดถึงลูกแล้วก็สามี ไปแล้วจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวแพทขอตัวไปล้างมือล้างไม้อะไรให้เรียบร้อยก่อนเพิ่งมาถึงนี่เหนื่อย ไปแล้วจ้าไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
Bye.